การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเผาข้อสอบให้เพื่อนที่สู่ขิตก่อนสอบ อย่างที่เรารู้ๆกันว่าช่องแยกสำหรับอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปช่องเนี้ยคิวมันเยอะ คนที่ลัดได้มีแค่สมาชิก น้องผู้หญิงคนหนึ่งที่รูปโปรไฟล์เป็นรูปคุณแม่ไอ พี่ตอบไปหลายครั้งแต่น้องน่าจะไม่ได้อ่านนะคะ ขอซีรีส์มาน้องต้องรอปีหน้า อ่ะแต่นอกจากการมาสิงไลน์นะคะ พี่จะให้สิทธิพิเศษกับคนที่มาปฏิสัมพันธ์กับแฟนเพจแตงกวา Lovely Sakura ของพี่บ่อยๆ ให้สามารถรวมได้หรือลัดได้อย่างรวดเร็วขึ้น สัปดาห์นี้วิวมันตก ปั่นไปก็เหนื่อยเปล่านะคะ พี่จึงขอเอาเรื่องการบ้านท่วมหัวเอาตัวไม่รอดมาต่อท้าย ถือว่าเป็นการพักสมองด้วย เอ่มฉันไม่อยากจะแนะนำตัวฉัน แล้วก็เจ้าคนข้างหลังเลยค่ะ เพราะคุณคงต้องถามแน่ๆ ว่าชื่อนี้เนี่ยได้แต่ใดมา นี่ขันจ๊ะทำไมทำหน้าแปลกๆแบบนั้นล่ะ
คนดี ก็ลูกในท้องมันถีบฉัน ฉันจักกะจี้ เลยนั่งกลั้นขำอยู่เนี่ย
<laughs> มิน่าเห็นเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ ให้ลูกสาวเธอชื่อกลั้นขำไปซะเลยสิ
แหมแหมเธอก็หัวเราะอยู่เรื่อย ลูกชายเธอก็ควรจะชื่อหัวเราะซะเลย
นี่ล่ะค่ะ ที่มาชื่อแปลกๆ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ เอาล่ะ หมดคาบภาษาไทยแล้วจ้ะ อย่าลืมทำการบ้านที่ครูสั่งด้วยนะ เห็นไหม คาบแรกก็โดนซะแล้วค่ะ การบ้าน ให้ตายเถอะ คาบต่อมาก็ยังโดนค่ะ อะไรกันเนี่ย คาบวิทยาศาสตร์ก็ยังมีการบ้าน คาบศิลปะก็ยังไม่วายค่ะ โอ๊ย จะโดนการบ้านทับตายแล้วมั้งวันนี้ นี่ก็ยังไม่รู้คุณครูจะไลน์ไปสั่งอะไรเพิ่มหรือเปล่า นี่ นายหัวเราะ ฉันน่ะขำไม่ออก โดยที่ไม่ต้องกลั้นขำเลย <laughs> ก็รู้นะว่าชื่อหัวเราะ แต่นายจะหัวเราะทำไมเนี่ย หรือว่านายเพี้ยนไปแล้ว นี่กั้นขำ ดูดีๆก่อน ในเลขห้าน่ะ มีน้ำตาซ่อนอยู่ เอ๋ <laughs> เอาจริงดิ หมอนี่การบ้านเยอะจนเพี้ยนไปแล้วจริงๆด้วย อย่างที่เห็นสีหน้าค่ะ เลิกเรียนแล้วก็จริง แต่พวกเราก็กลับบ้านด้วยสีหน้าหม่นหมอง จะอะไรซะอีก ก็การบ้านกองเป็นภูเขามันรออยู่นะสิคะ นี่หัวเราะ ถ้าการบ้านมีแค่ไม่กี่วิชา ฉันก็ไหวนะ แต่แบบเนี้ยมันท้อใจ โอ้ย กั้นขำ ไม่ต่างกันหรอก ฉันแทบอยากให้อะไรก็ได้ มันบุกเมืองซากุระพรุ่งนี้ ไม่ใช่สิ คืนนี้ไปเลยดีกว่า แต่เอาตัวที่มันไม่น่ากลัวมากอะ นั่นสินะ บุกไปเลย ฉันจะได้เป็นอิสระจากการบ้าน และนี่คือข่าวสั้นซากุระนิวภาคสนามนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ เพราะตอนนี้ได้มีวัตถุบินลึกลับทรงกลมที่ลอยตัวอยู่กลางเมืองซากุระของเรา มันมีเสียงแปลกๆขึ้นมาค่ะ และไม่นะ หรือนี่จะเป็นเอเลี่ยนปลาหมึก ตอนนี้เนี่ยมันได้ครอบคลุมย่านชุมชนของกลางเมืองซากุระไปแล้ว ไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันขอเพ่นก่อน ขอให้ทุกคนอยู่ในบ้านและปิดล็อกให้แน่นหนานะคะ โหยนี่ นายหัวเราะ เจ๋ง ได้ตามที่ขอเลย ก็นั่นนะดิ แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ไปอีกหลายวันนะ หวานหมู จริงที่สุด อย่างน้อยเราก็เป็นอิสระจากการบ้านไปสักระยะ ใช่แล้วล่ะ แล้วนี่บ้านเธอปิดล็อกเรียบร้อยหมดแล้ว ใช่หรือเปล่า อืม สบายใจหายห่วง ยังไงภายในพรุ่งนี้ตำรวจก็คงยังไม่น่าคุมสถานการณ์ได้ โรงเรียนไม่น่าจะเปิด การบ้านจ๋าฉันขออำลาเธอนะ เขาว่ากันว่าสิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจนะคะสุดยอดไปเลยค่ะด้วยความหิวนักท่องเที่ยวที่มาปาร์ตี้ริมหาดก็เลยควบคุมสถานการณ์เอเลี่ยนปลาหมึกเอาไว้ได้ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าค่ะพวกเขาตั้งใจปักหลักจนถึงเช้า และที่ทุกท่านเห็นเขาย่างอยู่ก็คือบาร์บีคิวเนื้อเอเลี่ยนปลาหมึกค่ะ แหมเล่นกินเป็นบุฟเฟ่ยังไม่หยุดตั้งแต่เมื่อคืนขนาดนี้เนี่ยจึงไม่น่าแปลกใจค่ะที่พวกเอเลี่ยนปลาหมึกหายไปในพริบตา อะอะไรนะเอเลี่ยนหายหมดแล้วเมืองซากุระไม่ล่มสลายแล้ว ถ้าอย่างนั้นเช้าวันนี้ก็ต้องไปโรงเรียนตามปกติแล้วเมื่อคืนการบ้านยังไม่ได้ทำเลยสักวิชา
งานนี้ที่จะล่มสลายและเผชิญกับหายนะ
งานนี้ที่จะล่มสลาย และเผชิญกับหายนะ
มันก็คือตัวฉันนี่ล่ะ
มันก็คือ ตัวฉันนี่ล่ะ ก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะสภาพการบ้านท่วมหัวเอาตัวไม่รอด อ้าวนี่หัวเราะอย่าเพิ่งไปดินายอยู่ช่วยฉันทำความสะอาดต่อก่อน เฮ้ยนี่กั้นขำพวกเราอะเรียนม.ปลายกันแล้วนะแล้วใครใช้เธอหนีเรียนไปดูคอนเสิร์ตล่ะถึงโดนทำโทษแบบเนี้ย เอ้าหัวเราะอย่าเพิ่งไปดื้อๆแบบนี้ดิโหยนายไม่เข้าใจไม่ใช่ฉันทำความสะอาดไม่ไหวฉันกลัว ฉันฉันกลัวสิ่งนี้แหละละรุ่นพี่คนที่เคยเสียชีวิตเพราะจมน้ำที่สระว่ายน้ำนี้ ทำไมทำไมกัน อย่างน้อยฉันได้สอบก่อนก็ดี อะไรกันกั้นขำสรุปแล้วเธอก็ไม่ได้ทำความสะอาดให้เสร็จงั้นเหรอเนี่ย โหยก็ตามที่เล่าไปอะหัวเราะเป็นนายนายจะไม่เพ่นหรือไงเมืองนี้มันจะอะไรกันนักหนาทั้งเอเลี่ยนทั้งผีเอางี้งั้นสรุปประเด็นเลยผีรุ่นพี่เขาอยากได้ข้อสอบใช่ไหม ก็คงจะอย่างนั้นแหละดันเสียไปก่อนสอบนี่นารำพึงรำพันแบบนั้นน่ะ นี่ล่ะ น่าจะอันนี้ละมั้ง ข้อสอบของม หก ให้ตายดิ รู้สึกเหมือนขโมยยังไงชอบกลน่ะ ยังดีนะเนี่ยที่ลุงยามแกหลับยามอยู่ ไม่งั้นน่ะเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้วป่ะรีบๆไปเหอะ อย่าเพ่นหายไปกลางคันล่ะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ครับครับ รู้แล้วล่ะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดูผลลัพธ์ด้วยว่าได้ผลหรือเปล่า หวังว่าพรุ่งนี้ฉันคงทำความสะอาดได้อย่างมีความสุขสักที ใช่ไหมเวลาเดียวกันฟ้าก็ครึ้มๆแบบนี้ แต่วันนี้ไม่ยักก็ออกมา หรือว่า นี่นี่หัวเราะ อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะ จะไปดูที่ชั้นเรียนนางเหรอ ใช่ไง มาเหอะเพื่อความสบายใจ เฮ้ย แต่น่ะนั่นมันผีนะ กันขำ Amazing ว่ะ เตรียมกล้องเลย นั่นน่ะ ใช่แน่ ฮะฮะหัวเราะ ตัวขาวๆแบบนั้นน่ะ ไม่ต้องสืบหรอก แต่ฉันว่าไปเหอะ นี่ พี่ขอบคุณพวกเธอมากนะ เป็นดังเช่นทุกปีค่ะ ช่วงใกล้สอบเนี่ยยอดวิวมันจะสู้ชีวิต แต่สามารถช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ รวมไปถึง เอฟ ซี ใหม่ดูแล้วชอบ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้นะคะ แล้วเจอกัน